เช้าวันหนึ่ง ที่ชายหาดแสนสวย ท้องฟ้าสดใส คลื่นทะเลซัดเบาๆ แม่ปูตัวโตเดินออกมากับลูกปูน้อย ลูกจ๋า มาเดินตามแม่นะ ต้องเดินตรงๆแบบนี้ เอ๊ะเดินตรงๆยังไงหรอแม่ หนูเดินตรงแล้วนะ แม่ปูหันหลังกลับมา แล้วมองดู ลูกปูกำลังเดินเฉียงไปเฉียงมา ไม่ใช่แบบนั้นจ้ะลูก ต้องแบบนี้ เดินตรงๆอย่างที่แม่ทำนี่ไง แม่จ๋า ถ้าแม่เดินตรงให้หนูดูได้ หนูก็จะทำตามเลย แม่ปูลองเดินดูอีกครั้ง แต่ก็ยังเดินเฉียงอยู่ดี เพราะแม่ปูเองก็เดินตรงไม่เป็น แม่ปูหัวเราะเขินๆ แล้วหันไปบอกลูกว่า <laughs> แม่เข้าใจแล้วล่ะลูก บางทีเราต้องทำให้ดีก่อน ถึงจะสอนคนอื่นได้นะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อยากสอนใครให้ทำดี เราต้องเริ่มทำให้ดูก่อน ณ ป่ากว้างใหญ่ แสงแดดอ่อนๆ ส่องลงมากระทบยอดไม้ มีอีกาตัวหนึ่งบินผ่านท้องฟ้า มันมีขนมปังก้อนใหญ่ในปาก หอมน่ากินจังเลย อีกาคิดในใจ พร้อมบินไปเกาะบนกิ่งไม้สูงๆ ขนมปังนี้ข้าจะเก็บไว้กินคนเดียว <laughs> อีกายืนมองไปรอบๆอย่างภูมิใจ มันคิดว่าตัวเองโชคดีที่สุดในป่า แต่แล้ว สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินผ่านมา มันได้กลิ่นขนมปังหอมๆ และแหงนมองขึ้นไปเห็นอีกา สุนัขจิ้งจอกยิ้มเจ้าเล่ห์พร้อมวางแผนบางอย่าง โอ้ เจ้าคือนกที่สวยที่สุดในป่านี้แน่ๆ หากเสียงเจ้าจะไพเราะด้วยแล้วก็ คงสมบูรณ์แบบสุดๆเลย อีกาได้ยินก็เขินหาย <laughs> มันรู้สึกภูมิใจมาก อีกาหลงคำชม มันคิดในใจว่า ถ้าข้าร้องเสียงเพราะๆให้ฟัง เขาคงปลื้มแน่เลย และแล้วมันก็อ้าปากร้องว่า กา กา แต่ทันใดนั้น ขนมปังหล่นจากปากมัน ตกลงไปบนพื้นดินตรงหน้าสุนัขจิ้งจอกพอดี โฮโฮโฮขอบใจมากนะเจ้าอีกา สุนัขจิ้งจอกพูด พร้อมคาบขนมปังแล้วเดินจากไป ก่อนจากกัน มันยังหันกลับมาพูดว่า จำไว้เถอะคำชมที่หวานอาจซ่อนแผนเอาไว้เสมอ อีกามองตามไปด้วยความเสียใจ มันเรียนรู้ว่า บางครั้งคนที่ชมเราอาจไม่ได้หวังดีเสมอ ในบึงเล็กๆ กลางทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง มีกบตัวน้อยตัวหนึ่ง อาศัยอยู่กับครอบครัวของมัน ทุกวันมันจะกระโดดเล่น กินแมลง และนอนแช่น้ำเย็นๆ อย่างมีความสุข วันนี้อากาศดีจังเลย วันหนึ่ง เจ้ากบเห็นวัวตัวใหญ่มาเดินผ่าน มันตกใจตาค้าง เพราะไม่เคยเห็นใครตัวใหญ่ขนาดนั้นมาก่อน อู้หู ตัวอะไรเนี่ย ตัวใหญ่มาก เจ้ากบกลับมาที่บ้าน รีบเล่าให้เพื่อนๆฟังอย่างตื่นเต้น จากนั้นมันก็เริ่มพองตัวขึ้น เพื่อจะได้ตัวใหญ่เท่าวัวบ้าง ดูสิ ดูสิ ฉันจะพองตัวให้ใหญ่เท่าวัวเลย เพื่อนกบตกใจ รีบห้าม เฮ้ย อย่าพองเยอะนะ เดี๋ยวแตก แต่เจ้ากบไม่ฟัง ยิ่งพองก็ยิ่งฝืน จนท้ายที่สุด ปุ้ง เจ้ากบล้มลงหมดแรง มันไม่เป็นไร แต่มันก็ได้เรียนรู้ว่า เราไม่ต้องเหมือนใครก็ได้ เป็นแค่กบตัวเล็กๆ ที่มีความสุขในแบบของเราก็ดีแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพยายามเป็นในสิ่งที่เราไม่ใช่ เพราะทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเอง
กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีเจ้าสุนัขตัวหนึ่งได้ขโมยเนื้อก้อนใหญ่มาจากร้านค้าแห่งหนึ่ง มันรีบวิ่งหนีออกมาอย่างดีใจ พร้อมกับเนื้อก้อนโตในปาก ระหว่างทาง เจ้าสุนัขวิ่งผ่านป่า ผ่านเนินเขา จนมาถึงสะพานไม้เล็กๆ ที่พาดผ่านลำธารใส มันหยุดชะงักเล็กน้อย และก้าวเดินช้าๆ ข้ามสะพาน ทันใดนั้นเอง มันก็เหลือบไปเห็นเงาของตัวเองสะท้อนอยู่ในน้ำเบื้องล่าง แต่เจ้าสุนัขไม่รู้ว่านั่นคือเงาของมันเอง มันเข้าใจผิดคิดว่านั่นคือสุนัขตัวอื่น และที่สำคัญ สุนัขในเงานั้นก็คาบเนื้อก้อนใหญ่อยู่อีกก้อนหนึ่งด้วย เจ้าสุนัขคิดในใจ อู้ เนื้อของหมาตัวนั้นดูจะใหญ่กว่าของเราซะอีก ถ้าเราแย่งมากินได้อะเราก็จะได้เนื้อถึงสองก้อนเลยสิ มันเริ่มน้ำลายไหล และทันใดนั้น มันอ้าปากคำรามใส่เงานั้น ห้อง และในวินาทีนั้นเอง เพราะเนื้อก้อนใหญ่ที่มันคาบอยู่ ก็ตกลงไปในลำธารทันที กระแสน้ำพัดเนื้อก้อนนั้นลอยหายไปอย่างรวดเร็ว เจ้าสุนัขรีบมองหาทั้งเนื้อของมันและของหมาตัวนั้น แต่ทุกอย่างเงียบ ไม่มีเนื้อก้อนใดเหลืออยู่อีกเลย เจ้าสุนัขนั่งลงข้างสะพาน มันรู้สึกเสียใจ และเริ่มเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น มันพูดพึมพำกับตัวเองเบาๆ ถ้าเราไม่โลภ เราก็คงยังได้กินเนื้ออยู่ แล้วมันก็เดินจากไป ด้วยความหิว และบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิต นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภอาจทำให้เราสูญเสียในสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆป่าใหญ่ มีชายคนหนึ่งชื่อว่า พี่ไม้ เขาเป็นคนตัดไม้ใจดี ขยันขันแข็ง และซื่อสัตย์มากๆเลยล่ะ ทุกเช้า พี่ไม้จะสะพายขวานไม้เล่มเก่า แล้วเดินลัดเลาะเข้าไปในป่า เพื่อไปตัดไม้มาแลกข้าวแลกของกินในหมู่บ้าน ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหน พี่ไม้ก็ไม่เคยบ่นเลย เช้าวันหนึ่ง ขณะที่พี่ไม้กำลังตัดต้นไม้อยู่ริมแม่น้ำจู่ๆมือก็ลื่น ปรึบ ขวานเล่มเดียวของเขาหลุดจากมือ แล้ว ตุ๊บ ตกลงไปในน้ำลึก โอ๊ย ขวานของเรา จะเอาอะไรมาตัดไม้ดีละทีนี้ พี่ไม้นั่งคุกเข่าริมแม่น้ำ มองดูน้ำที่ไหลเอื่อย น้ำตาคลอเพราะขวานเล่มนั้นเป็นทั้งเครื่องมือทำงานและสมบัติชิ้นเดียวของเขา ทันใดนั้น แสงทองเปล่งประกายขึ้นเหนือผิวน้ำ เสียงหนึ่งดังขึ้นอย่างนุ่มนวล เจ้าเศร้าทำไมหรือมนุษย์ผู้ขยันขันแข็ง ท่านเป็นใครหรือครับ ขวานของข้าตกน้ำไปแล้ว ข้าไม่รู้จะทำมาหากินยังไง เทพเจ้ายิ้มและบอกว่า อย่าเศร้าไปเลย ข้าจะช่วยเจ้างมหาขวานคืนให้ เทพเจ้าดำน้ำลงไป แล้วกลับขึ้นมา พร้อมขวานเล่มหนึ่ง เป็นขวานที่ทำจากทองคำแวววาว สวยงามมาก นี่หรือไม่ ขวานของเจ้า
ไม่ใช่ครับท่าน ขวานของข้าไม่ได้ทำจากทอง ของข้าเป็นแค่เหล็กเก่าๆเท่านั้น เทพเจ้าพยักหน้า แล้วดำน้ำลงไปอีกครั้ง คราวนี้ ขึ้นมาพร้อมกับ ขวานเงิน เงาวับ แล้วเล่มนี้ล่ะ ก็ไม่ใช่ครับ ขวานของข้าไม่มีค่าอะไรเลย เทพเจ้าหัวเราะเบาๆ ด้วยความพอใจ ยอดเยี่ยม เจ้าช่างเป็นคนที่น่ายกย่องจริงๆ ความซื่อสัตย์ของเจ้ามีค่ากว่าทองคำหรือเงินเสียอีก แล้วเทพเจ้าก็นำขวานเหล็กเล่มเก่าของพี่ไม้ขึ้นมา พร้อมกับมอบขวานทั้งสามเล่มให้เป็นรางวัล ท่าน ขอบพระคุณมากครับ ข้าจะใช้มันทำงานอย่างตั้งใจ จากวันนั้นเป็นต้นมา พี่ไม้ก็ใช้ขวานเหล็กทำงานเหมือนเดิม และเก็บขวานทองกับเงิน ไว้เป็นที่ระลึกว่าความซื่อสัตย์จะนำพาสิ่งดีๆ มาสู่ชีวิตของเราเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความซื่อสัตย์คือสิ่งที่มีค่ากว่าทองคำใดๆ ในโลก ถ้าเราซื่อสัตย์ไม่ว่าเมื่อไหร่ ก็จะมีคนดีๆ ช่วยเหลือเราเสมอ